ท่านชาลี ท่านชาลีมาอุ้มพระป่าต้นนี้นะ ต้นกลางเนี่ย นะเนี่ย เสียดายเสียบเมื่อวานเนี่ยอุ้มนะ ท่านอบตก็ได้สมนึกก็ได้ เนี่ย อุ้มไม่ไหว นี่ของกลางเนี่ยของวัดเราเนี่ย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ยิ่ง ชาวจังหวัดนครราชสีมา วันนี้มีข่าวบุญกับผมนายวินัยศิลาเริง นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมาปกข่าวพลังไทยทีวีและทางข่าวการเมืองทีวีออนไลน์ครับ วันนี้อยากจะมานำเสนองานบุญช่วงนี้เป็นงานบุญเยอะแยะเลยแต่จะทำบุญอย่างไรถูกหลักทำบุญอย่างไรจะได้บุญที่ยิ่งใหญ่ทำอย่างไรจะได้บุญกุศล ที่สร้างบารมีตนเอง วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำนะครับเป็นข่าวสารเรื่องบุญ วันนี้ผมก็ไปที่ วัดบ้านแปลง ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้ท่านพระวรชัยหรืออดีตนักพากย์มวยดัง ซึ่งท่านก็ได้สละ นะครับอุปสมบทในการที่เป็นพระเต็มตัวและท่านก็ได้บวชมานานพอสมควรและท่านก็ได้บอกบุญและก็สร้างพัฒนาวัดบ้านแปลงหลังจากย้ายจากวัดโคกสูงอำเภอด่านขุนทดมาประจำวัดที่วัดบ้านแปลง วันนี้ผมอยากนำเสนอบุญสิ่งที่ถูกต้องและผมก็ได้ร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์วัดบ้านแปลงเป็นการสร้างอุโบสถและเป็นบัตรโบสถ์หลังเก่าที่สร้างขึ้นค้างไว้วันนี้อยากจะบอกว่าท่านทำอย่างไรถึงจะได้บุญไม่ว่าจะสร้างศาลาบเรียนหรือสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหรือสร้างองค์พุทธพระประธานหรือสร้างอุโบสถดังนั้นเป็นบุญที่ได้บุญมหาศาลยิ่งจึงอยากแนะนำสาธุชนและชาวพุทธชาวไทยวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านพระวรชัยประชาพันธ์และร่วมทำบุญนะครับนั่นคือวัดบ้านแปลง ตำบลสำโรงซึ่งวันนี้มีการทำบุญยกช่อฟ้า นะครับยิ่งใหญ่แต่ กำลังจะพัฒนาให้ดีต่อเนื่องและทั้งนี้ทั้งนั้นได้ทำบุญวัดจากบ้านแปลงในการที่สร้างอุโบสถหลังนี้ก็คือทำบุญยกช่อฟ้า อุโบสถ วัดบ้านแปลง ตั้งแต่วันที่ 14 15 16 ซึ่งก็มีมหรสพมวยลิเกนะครับรำวงซึ่งมีผู้ใจบุญมาร่วมให้เป็นสีสันกันวันนี้ก็ได้มองภาพและวันนี้เป็น บุญครั้งยิ่งใหญ่ของท่านดร.ยลดาหวังสุกิจหรือนายกอบจ.นครราชสีมา นะครับท่านก็ได้เสียสละเวลากว่าจะมาได้ก็ต้องก็ให้ท่าน ตัวแทนนะครับนั่นคือพันตำรวจเอก รักศักดิ์สุขเจริญรองนายกอบจ.นครราชสีมามาทำหน้าที่แทนตั้งแต่เช้า แล้วก็พอช่วงบ่ายท่านก็สละเวลามาจนได้นะครับถือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่นายกอบจ.ได้มาร่วมบุญครั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านยังได้ร่วมทำบุญจำนวน 100,000 บาท และยังไม่พอครับ ได้มาดูพื้นที่เขตตำบลสำโรงบ้านแปลงเนี่ย บอกเลยว่างบถนนปี68นะครับ2 ล้านกว่าทำไปเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเห็นด้วยครับวันนี้ท่านได้บุญทำบุญทั้งลงพื้นที่ทั้งการได้มีการเรียกร้องจากหน่วยงานอบต.สำโรงอบต.เขตใกล้เคียง นะครับโดยเฉพาะกำนันนันทวันจันดาซึ่งเป็นกำนันที่ท่านก็ยัง ได้ดูแลและก็พัฒนาวัดอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกบุญท่านที่ได้มาร่วมบุญครั้งนี้โมทนาสาธุนะครับว่าท่านพยายามที่จะทำอย่างต่อเนื่องท่านใดนะครับ ที่มีเงินเก็บไว้ หรือมีเงินที่ยังสะสมในตัวโปรดมาทำบุญที่วัดบ้านแปลงด้วยนะครับแบ่งบุญกันวัดไหนที่เจริญแล้วหรือวัดไหนที่มีหลากหลายสิ่งที่หาแต่ปัจจัยเงินสร้างสิ่งต่างๆนะครับก็ขอมาพิจารณาวัดต่างถิ่นต่าง บ้านนอกนะครับด้วยผมเห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะวัดบ้านแปลงวัดบ้านปิงนี่ก็จะมีถึงนะสร้างศาลาปฏิบัติธรรม วันนี้ก็อยากจะบอกนะวัดบ้านปิงก็กำลังต่อยอดในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเพื่อช่วยเหลือปู่ย่าตายายเพราะขอร้องเรียนมาว่าให้นายกช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมมาทำวัดบ้านแปลงก่อน นะครับซึ่งเป็นที่เคารพนับถือกันก็คือท่านพระวรชัยวันนี้ก็เลยกล่าวขอบคุณท่านนายกอบจ.นะครับและหลายๆท่านที่มาร่วมทำบุญครั้งนี้เราก็จะทำเรื่อยๆเมื่อท่านเป็นเจ้าภาพเจ้าป่าพระป่าหรือกฐินเจ้ากฐินก็รีบจองไว้นะแต่เนิ่นๆเพราะว่าเป็นการสร้างจารึกไว้ไม่ว่าท่านจะจดชื่อไว้ใน หินจารึกท่านก็มีตามภาพที่ผมให้ดูภาพประมวลภาพไปนะครับท่านกำนันก็ฝากความคิดถึงว่าเรามาร่วมทำบุญนี้ถูกหลักถูกต้องอยากให้สร้างป่าสิ่งไหนที่มันผ่านพ้นไปสิ่งไหนที่เราอยากจะสร้างต่อเนื่องก็อยากให้ท่านที่ใจบุญนะครับพิจารณานะครับผมขอสนับสนุนวันนี้ก็เลยถือว่าประชาสัมพันธ์วัดบ้านแปลงก่อนนะครับซึ่งเป็นการยกช่อฟ้าคืนนี้วันที่16นะวันสุดท้าย ท่านกำนันบอกว่านายกก็ไปดูด้วยไปดูลำวงผมบอกว่าอาจจะไปไม่ได้แต่ว่าก็จะประชาสัมพันธ์บอกคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมวัดบ้านแปลงครับมาร่วมต่อยอดทำบุญอย่างต่อเนื่องจองพระป่ากฐินกันนะครับ เขตติดต่อกับอำเภอโนนไทยหรือเขตติดต่อกับขามเจริญสอนหรือติดต่อกับเขตพื้นที่ตำบลสำโรงบ้านแปลงหายง่ายครับวัดบ้านแปลงหรือบ้านแปลงเนี่ยมาเลยจากบ้านกำปังหรือจะไปสอบถามหาง่ายครับเพราะเป็นเขตพื้นที่กำลังพัฒนาต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งโดยเฉพาะพระวรชัยนะครับก็ผมนายวินัยเสียเลิงบก.ข่าวก็บอกคุณนะครับให้ทุกท่านทำที่ควรทำถูกต้องเห็นด้วยกับการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
มีพระพุทธศาสนาค้ำจุนจิตใจเรานะคะเราก็สามารถที่จะช่วยกันดูแล้วก็รักษาให้ยืนยาวก็อยากฝากด้วยทุกท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะคะเรามาช่วยกันบำรุงทำนุพระศาสนาของเราด้วยนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะช่วยดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่มาร่วมบุญขอให้สุขกายสุขใจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ คุณแม่ชวนร่วมบุญนะครับ เป็น
โอ้โห
ท่านรัฐมนตรีปุ๋งท่านนายกสสซีด้วยสจด้วย100,000 บาทครับพี่น้อง
โอ้โห ขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่น้องบ้านแปลงหน่อยครับนะแม่ชื่นใจครับชื่นใจนะ ขั้นแรกใช่ไหมฮะโอ้
เอ๊ยกช่อฟ้านี่
ฝากด้วยนะคะซึ่งกำกับดูแลด้านนี้เดี๋ยวเราจะดูงบเหลือจ่ายปี68ให้นะคะก็ให้ทางท่านนายกท้องถิ่นท้องที่ทำประสานเข้าไปนะคะทางนายกเทพรู้ขบวนการดีค่ะว่าเราจะทำแบบไหนอย่างไรให้นะคะยังไงก็ฝากทางท่านนายกเทพเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยก็แล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สจโอนมาให้ละเอาตังค์มาให้พ่อเด้ออีก90,000
เดี๋ยวผมค่อยร่วมกับคุณแม่ทีหลัง